กราบ <coughs> กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้วันที่สี่แล้วนะคะ จิเหลินกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะกราบสวัสดี คุณพ่อคุณแม่แสนรักด้วยนะคะ จิเหลินจะบอกมีข่าวดีจะบอกนะคะ วันนี้ จิเหลินได้ คะแนนเนาะค่ะเนาะค่าแผ่นหลังคาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่แพรวานะคะ ที่เมตตานะคะ กราบงามๆเนาะค่ะเนาะในความเมตตาของท่านนะคะ เมตตาจิเหลินกับแม่แก้วตานะคะ ค่าแผ่นหลังคาครบแล้วค่ะจิเหลิน ต่อไปเนาะค่ะเนาะก็จะไลฟ์แค่ หา <coughs> หาคะแนนเป็นค่าอาหารนะคะ แล้วก็จุนเจือครอบครัวนะคะกราบขอบพระคุณมากๆเนาะค่ะเนาะ ดูเนาะค่ะเนาะบ้านจิเหลินก็จะเสร็จแล้วค่ะแผ่นหลังคาก็รอเนาะค่ะเนาะ รอช่างนะคะจะจะมาทำเนาะค่ะ รอว่าวันไหนช่างว่างก็จะมา ทำแล้วก็สั่งแผ่นหลังคามาเลยนะคะ กราบงามๆเนาะค่ะเนาะในความเมตตาของพ่อพระแม่พระทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาให้จิเหลิน จะได้มีบ้านอยู่กับเขาสักทีเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ บ้านจิเหลินจะเสร็จแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่แสนรักด้วยนะคะว่า เดือนนี้เนาะค่ะแม่ควานก็ได้จัด คะแนนที่พ่อพระแม่พระทุกๆท่านนะคะ รวบรวมเนาะค่ะเนาะรวบรวมมาใส่หลังคาบ้านเลยเนาะค่ะเนาะ แม่ควานอยากให้บ้านเสร็จโดยไวนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ จิเหลินกับแม่แก้วตานะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่เมตตาจิเหลินด้วยดีเสมอมานะคะ กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านและก็ พ่อแม่แสนรักด้วยนะคะจิเหลินจะได้มีบ้านอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะแม่ควานก็จะไลฟ์แค่ พอเพียงนะคะ พอให้น้องได้ทาน ผลไม้แล้วก็ นำมาซื้ออาหารเนาะค่ะเนาะ มาซื้ออาหารเพราะว่า หน้านี้หน้าแล้งค่ะ ก็ต้องหาอาหารให้เขา หาอาหารขาดแคลนมากๆเลยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะแม่ควานก็จะไลฟ์แค่ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนนะคะ ก็จะไลฟ์ประมาณ สิบแปดนาฬิกานะคะ เป็นต้นไปทุกวันเลยนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ เมตตาจิเหลินกับแม่แก้วตาด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ